สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลกล้วยหอมค่ะ สูตรเค้กโรลเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริม สูตรเค้กโรลง่ายๆ วิธีการทำเค้กโรลไม่ให้ผิวลอก มาพร้อมสูตรบัตเตอร์ครีมเนยสด ใครอยากทำเค้กโรลกล้วยหอมสูตรนี้ กดติดตามกันไว้เลยค่ะ ก่อนลงมือทำสิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยคือเปิดเตาวอร์มไฟ จะจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ก็จะวอร์มไฟไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตา ต่อไปเราก็มาลงมือทำกันเลย แจ็คจะนำกล้วยน้ำตาลทรายและนมสดไปปั่นรวมกัน หั่นกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆ แจ็คใช้กล้วยประมาณ หนึ่งร้อย กรัม นำไปใส่ในโถปั่น แล้วก็ปั่นให้ละเอียด จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ หลังจากปั่นจนละเอียดแล้ว ก็นำไปใส่ในภาชนะที่เราจะใส่ผสม เสร็จแล้วก็ไปทำการแยกไข่ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสี่ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน นำไข่แดงไปใส่ในชามที่เราใส่กล้วยปั่นไว้ แล้วก็แยกไข่ขาวใส่ไว้ต่างหาก ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อ ใส่น้ำมัน เกลือ และกลิ่นวานิลาลงไป อาจจะใช้เป็นกลิ่นกล้วยก็ได้ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดี เราก็จะใส่แป้ง ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสม จะใช้เป็นแป้งบัวแดง ไม่ได้ใส่ผงฟูนะคะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อน ต่อไปเรามาตีไข่ขาว ใช้เป็นไข่ขาวสี่ฟองจากที่เราแยกไว้ ตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่ครีมออฟทาร์ลงไป ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาว หรือน้ำส้มสายชูแทนได้ จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป โดยแบ่งใส่สามครั้ง แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วิ ใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด จากนั้นก็ตีไข่ขาวต่อ จนไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดปานกลาง ปลายงองุ้ม เสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก สามสิบ วิ เพื่อตัดอากาศ นำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง โดยแบ่งมาผสมสามรอบ แต่ละรอบก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือ แต่ทั้งนี้จะต้องไม่คนตะล่อมนานเกินไป เพราะอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้ จะใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายก็แล้วแต่ที่แต่ละท่านสะดวกเลย ส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะเป็นริบบอน ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไป ถ้าได้ส่วนผสมลักษณะนี้รับรองว่าเค้กของเรานุ่มฟูแน่นอน เสร็จแล้วนำไปใส่ถาด แจ็คใช้ถาดขนาด เก้าคูณสิบสี่ นิ้ว วางกระดาษรองอบโดยตัดขอบให้สูงกว่าขอบถาดเล็กน้อย จากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดและเรียบเสมอกัน ก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลย อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาที่ใช้ด้วย เมื่อครบเวลาก็ลองเช็คสุกด้วยการใช้นิ้วจิ้มไปที่ผิวเค้กเบาๆ ถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็คือสุกแล้ว เสร็จแล้วนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นยกเค้กออกจากถาด แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็น เค้กโรลกล้วยหอมสูตรนี้จะมีความนุ่มและก็หอมมาก ระหว่างที่รอเค้กเย็นเราก็ไปตีบัตเตอร์ครีมกัน จะใช้เป็นเนยเค็ม เป็นเนยที่อุณหภูมิห้องที่มีความนิ่มแต่ไม่เหลว ตีเนยจนมีลักษณะขึ้นฟูเป็นสองเท่าและสีอ่อนลง ระยะเวลาการตีคงจะไม่เท่ากันเพราะขึ้นอยู่กับเครื่องตีของแต่ละท่านค่ะ แต่ให้สังเกตว่าเมื่อเราตีจนขึ้นฟูเป็นสองเท่า และเขามีลักษณะสีอ่อนลง มีความเบา ก็ใช้ได้แล้ว เราก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม จากนั้นใส่นมข้นหวานลงไป ตามด้วยกลิ่นวานิลา ถ้าใครใช้เป็นเนยจืดก็แนะนำให้ใส่เกลือประมาณ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ตีจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสม เตรียมนำไปปาดในเค้กโรลได้เลย บัตเตอร์ครีมสูตรนี้ไม่ใส่เนยขาว ดังนั้นควรทำในห้องที่มีอุณหภูมิไม่ร้อน เนยจะได้ไม่ละลาย และเวลาตีก็จะได้ขึ้นฟูง่าย เมื่อเค้กที่พักไว้จนเย็นแล้ว เราก็มาเตรียมม้วนกันได้เลย ก่อนอื่นก็มากลับด้าน วางกระดาษด้านบนแล้วก็กลับด้านกันได้เลย ลอกผิวกระดาษที่รองอบออก จากนั้นตัดปลายด้านที่เราจะม้วนหาออก สี่สิบห้า องศา ด้านที่เราจะม้วน แจ็คใช้มีดกรีดเป็นรอยบากไว้ สาม รอย จะช่วยให้เราม้วนได้ง่ายขึ้น กระดาษที่นำมาม้วนจะใช้เป็นกระดาษเคลือบผิว จะช่วยทำให้ผิวของเค้กไม่ลอก นำบัตเตอร์ครีมมาปาดบนเค้กให้ทั่ว จะหนาหรือบางก็แล้วแต่ที่ชอบเลยค่ะ เมื่อปาดจนทั่วแล้วเราก็จะมาม้วนเค้กกันเลย เค้กโรลกล้วยหอมสูตรนี้เนื้อนุ่มมากม้วนง่าย เพื่อนๆดูตามคลิปเลยนะคะ ยกขึ้นมากดหัวเขาเล็กน้อยแล้วก็ม้วนหน้าไปเลย จากนั้นค่ะ เราจะใช้ไม้บรรทัดช่วยรัดเค้กให้แน่น แล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึง จากนั้นก็นำไม้บรรทัดออก แล้วก็ขมวดด้านข้างทั้งสองด้านให้ตึง แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที เพื่อให้เค้กเซ็ตตัว จะแช่เย็นหรือไม่แช่ก็ได้ หลังจากพักไว้จนเค้กเซ็ตตัวแล้ว แจ็คสังเกตเห็นว่าผิวของเค้กเขาจะมีสีเข้มขึ้น แต่ไม่ลอก แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆ เนื้อนุ่ม จากนั้นแจ็คจะตัดปลายทั้งหัวท้ายนะคะออก แล้วก็ตัดแบ่งชิ้นตามต้องการ แจ็คตัดขนาดประมาณ สอง เซน จะได้ทั้งหมด แปด ชิ้นค่ะ เค้กโรลกล้วยหอมสูตรนี้ทำง่ายมากๆ แนะนำให้เพื่อนๆใช้กล้วยสุกงอม เป็นแบบดำๆเลยก็ได้ เป็นเค้กโรลสูตรไม่ใส่ผงฟู สูตรทำกินทำขาย ถ้าแช่เย็นก็อยู่ได้ สามถึงสี่ วัน แต่ถ้าอยู่นอกตู้เย็นแนะนำไม่เกิน สอง วัน แต่ระวังว่าอย่าอยู่ในอุณหภูมิร้อน เพราะเป็นบัตเตอร์ครีมที่ไม่ใส่เนยขาว อาจจะทำให้เนยละลายได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ